คำว่านิ่ง จะนั่งนิ่งๆก็ได้ ยืนนิ่งๆ ก็ได้ นอนนิ่งๆก็ได้ พายเรือนิ่งๆ ก็ได้ ขี่ม้าหรือควบม้านิ่งๆ ก็ได้ หรือขับรถ นิ่งๆก็ได้ ทั้งหมด ล้วนแล้วแต่มีความหมายคำว่าสมาธิทั้งสิ้นนะครับคุณโยม เพียงแต่ สูดลมหายใจเข้าออก ถ้าใครก็ตามที่มีความสามารถสูดหายใจเข้าออก และเข้า ให้เท่ากัน เรียกว่าอานาปานสติ ก็แปลว่า จะต้องพิจารณา ลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูก อย่างแยบยลแล้วก็แยบคายนะครับ เรียกว่าอานาปานสติ เดี๋ยว ใครก็ตามที่สามารถรู้จุดที่เข้ากับออก เข้าเท่ากับออก ผิดกันเพียงหนึ่งอะตอมก็ไม่ได้นะครับ คนนั้นจะบรรลุธาตุบรรลุธรรมทันทีนะครับ นี่คือความสำคัญ ของลมหายใจเข้าและออก เรียกว่า ทั้งนิ่งสมาธิ พิจารณาลมหายใจเข้าออก เข้าเท่ากับออกเมื่อใด จะหลุดโลกทันทีเลย แปลว่า ตัวมันจะเบา วิว ว้าว วับ ถ้าเป็นการหลับตาด้วย จะเห็นความสว่างหรือแสงสว่างในตาแวบวุบ ค่อนข้างจะทันที เหมือนกับฟ้าแลบปั๊บเลยล่ะครับ นะ จุดนั้น ลุงจะเรียกว่าโทษที กลุ่มคอรสจะบอกว่า ignition นะครับ กลุ่มคอรสเขาจะพากันเรียกในกลุ่มของเขาว่า ignition แปลว่าจุด ระเบิดจุดประกายก็ว่าได้ เช่น เครื่องยนต์กลไกเนี่ย ที่มันสตาร์ทติด มันมีไฟฟ้าที่แลบ แป๊บออกไปที่ปลายหัวเทียน นั่นนะ spark แป๊บ นั่นนะฮะจุดคำว่า ignition หรือว่าจุดประกายนั่นเอง จะเห็นได้ในตาครับท่าน ทุกคนทุกท่านมีสิทธิโดยชอบธรรมจะรู้ point of view จะรู้จักจุดนี้โดยทุกคนครับ มันถึงยุคมันถึงเวลา ที่มนุษย์โลกใบนี้จะต้องรู้กับสิ่งที่ลุงกำลังพยายามเหลือเกินในการที่ช่วยและหลายท่านและทุกๆท่านที่ สนใจใฝ่รู้ที่จะมารู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราท่าน หรือใครก็ตามทีผ่านๆมา ไปเรียนรู้รับรู้สิ่งที่อยู่ภายนอกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการประกอบสมาชีพชอบ เรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆนาให้รู้จักวิธีการทำมาหากิน วิธีการคิดการทำนู่นนี่สารพัดร้อยแปดมาจากสิ่งแวดล้อมภายนอกทั้งสิ้น ถือว่ารับรู้เรียนรู้สิ่งที่เป็นสมมุติทั้งสิ้น เห็นไหมครับ ต้องใช้สิ่งสมมุติให้ได้ ใช้สิ่งสมมุติให้เป็น เกลี่ยสิ่งสมมุติให้ได้ในชีวิตจริง เช่นจะเป็นของอยู่ของกินของใช้ นี่นะครับสิ่งสมมติ ทั้งหมด นะ จะบอกว่าปัจจัยสี่ก็ว่าได้ นะหนึ่ง ก็คืออาหารเนี่ย สองที่อยู่อาศัยสามเครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มนี้มันยังไม่พอมันยังเป็นของใช้ด้วยเส้นเครื่องผ่อนแรง เห็นไหมฮะ ผ่อนแรงเสียบปลั๊กปุ๊บเดี๋ยวหม้อข้าวมันก็สุกมันเองแล้วเนี่ย โอเคไหมครับ นั่นนะก็คือของใช้ มนุษย์ทุกคนต้องการสิ่งอำนวยความสะดวก ท่านก็เหมือนกันผมก็เหมือนกัน เป็นการผ่อนแรงนะครับ ต้องขอบคุณด้านวิทยาศาสตร์เขาด้วย ที่เขาผลิตสิ่งนั้นมาให้พวกเราเจ้าค่อยได้มีโอกาสได้ใช้แต่ที่แน่ไม่ใช่ขอเข้ามาก็แล้วกันไปซื้อเข้าอีกต่างหากเห็นไหมครับ แต่ต้องเข้าใจให้ได้ครับเรื่องนี้ถ้าไม่เข้าใจแล้วชีวิตจะยุ่งเหยิงเหลือเกินครับอนาคตข้างหน้าเนี่ยยุ่งจริงๆครับท่าน เมื่อชีวิตมันยุ่ง มันก็ทำให้ปวดหัวปวดเหตุ ทำให้ร่างกายไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเยอะแยะมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นที่ท่านได้ยินเสียงลุงเคาะเป้ง เป้งเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะพี่เอ๋ย มันเป็นสิ่งที่มันลึกซึ้งเอามากๆซะทีเดียวนะครับ ลึกซึ้งเหลือเกินเพราะฉะนั้นฟังให้จบ ข้อแต่ละครั้งเนี่ยให้ใช้ความเนียนในการพิจารณาหน่อยครับท่าน นะ กระโดดโลดเต้นมาเยอะแล้วในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยพอเวลามันถึงเวลานี้นะฮะมันก็ ห้าทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนอยู่แล้วเห็นไหมครับ มันก็เป็นเวลาหลับเวลานอนเวลาพักผ่อนโดยปกติแล้วมันต้องมีคำว่าพักผ่อน ใช่ไหมใช่จังหวะนี้นะฮะเป็นจังหวะที่เรามาช่วยกันครับลุงก็พยายามที่จะช่วยให้ได้ท่านได้รู้สึกในส่วนตัวของตัวท่านเอง เป็นความตั้งใจ อย่างเหลือล้นเหลือเกินนะครับ นะลุงก็ หลายฐานท่านก็คงจะรู้ว่าลุงพยายามที่จะช่วยบางทีเนี่ยนั่งเคาะนี่ถึงตีสี่ครึ่งตีห้า ก็เพื่อคนที่ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะครับยิ่งคนเล่นเกมนี่หนักเลยล่ะครับ นะไอ้รูดหน้าปัดปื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 ดเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้มันเร่งมันเร้ามันดึงดูดเราตลอดเวลาเวลาทำให้เราถึงเวลานอนก็ไม่นอนถึงเวลากินก็ไม่กินเห็นไหม แต่เวลานอนก็นอนไม่ได้นอนไม่หลับขับถ่ายไม่สะดวกอารมณ์ไม่ร่าเริงแจ่มใสร่างกายก็ ไม่แข็งแรงก็คืออ่อนแอนั่นแหละครับมนุษย์ถ้าหากว่าร่างกายไม่แข็งแรงมันทำอะไรไม่ได้นะพี่ เห็นไหมครับแม้ว่าจะมีเงินทองมากมายก่ายกองมันหาเข้ามาไม่ได้มันก็หมดต่อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้ลุงมองเห็นความสำคัญเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าลุงทุ่มเทก็ว่าได้ไม่มีผิดหรอกครับ แต่จริงๆแล้วลุงจะมีสำนึก เป็นหน้าที่ นะจะให้ใครก็ได้ที่ติดตามงานของลุงผ่าน TikTok ผ่าน โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันอยู่ในตลาดสดเนี่ยเวลานี้นะครับไปไหนก็เจอหมดแหละนะฮะกด Google ลุงหงอกคำเดียวไปได้หมดทุกเรื่อง ต้องการรู้ลุงหงอกอะไรต่างๆสารพัดร้อยแปดมันมีบอกไว้เสร็จสรรพเพราะว่าลุงมีผลงานนี่เข้าไปในตรงนั้นเยอะแยะเหลือเกินครับท่าน นะคนไหนที่สนใจใฝ่รู้ ในวิถีของลุงหงอก ก็ยินดีนะครับ สงสัยใฝ่รู้ก็ไต่ถามมาผ่านจออย่างนี้เป็นต้น นะจะให้ดีก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามา แล้วลุงก็ตอบสารพัดเรื่องตอบเหมือนกัน ตอบให้ แล้วก็ส่งให้ถึงมุ้งเลยนะครับงั้นกดติดตรงติดตามกดกระดงกระดิ่งอะไรที่เขามีกันให้กดนั่นแหละครับกดเข้าไปเถอะ นะทางฝั่งลุงเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าที่ทำมาก็เนื่อ เชื่อว่าแม่นใจเสียงมีแต่ให้กับให้อย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหมฮะ ลุงให้ในวันนี้วันหนึ่งข้างหน้า เมื่อเวลาท่านประสบความสำเร็จในชีวิตการงานต่างๆนา มันก็จะเป็นไปได้ ท่านอาจจะให้กลับคืนลุงมาก็ได้ เห็นไหมฮะ ผู้ให้คือผู้ได้นะลุงก็มีจุดยืนของลุงมาตลอดเป็นเวลานานมากในการทำงาน ผ่านสื่อมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผ่านสื่อทั้งหมดนะครับ จะเป็นหนังสือพิมพ์รายวันจะเป็นนิตยสาร จะเป็นโทรทัศน์จะเป็นวิทยุหรือแม้แต่ทุกวันนี้ก็เป็นโซเชียลมีเดียที่พูดถึงกันเป็นล่ำเป็นสันอยู่ในเวลานี้เพราะฉะนั้นลุงก็เชื่อมั่นในส่วนตัวว่ารักษาเนื้อผ้าของลุงมาตลอด แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่า งั้นอย่าสงสัยผลงานของลุงจะทำนู่นทำให้ฝนฟ้าตกได้เงี้ย หรือแม้แต่ไอ้ข้อเป้งเดียวเนี่ย ก็ทำให้หายปวดหัวปวดเหตุได้ยิ่งเช่นคนที่เป็นเพศแม่เนี่ยครับ เพศแม่เป็นบุคคลที่น่าสงสารอย่างยิ่งครับผมทุกเดือนเมื่อเขื่อนพังจะปวดแสนปวดนะครับ ฟังเสียงลุง